ยามเช้า วันที่1ธันวาคมนี้ทุกท่าน เช้านี้เมื่อเรามาถึงสิ่งแรกที่เราควรทำกันทุกคนเลยคือให้เราได้กลับมาหลับตาก่อนก็แล้วกันนะ ใช่ กลับมาหลับตาก่อนก็แล้วกัน กลับมาดูใจของเราก่อนก็แล้วกัน ให้เราผ่อนคลาย พอสบายๆ รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบาย ให้เวลานี้เป็นเวลาที่เรากลับมาอยู่กับตัวเราเองอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราต้องแบกความกังวลของใคร แบกรับความคาดหวังของใคร หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ พอสบายๆ ให้เราผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายนะ ผ่อนคลายใจของเรานะ มันใช้คำง่ายๆคือให้เราให้เวลา แล้วก็ให้โอกาสตัวเองนะ ให้วันนี้ ตอนนี้ เวลานี้ เป็นเหมือนช่วงเวลาที่เราได้ให้โอกาสตัวเองกลับมาอยู่ตรงนี้อีกครั้ง หายใจเข้าออกช้าๆ แม้เป็นช่วงเวลาแป๊บเดียว แต่แป๊บเดียวนี้ก็สำคัญมาก แม้เป็นช่วงเวลาแป๊บเดียว แต่แป๊บเดียวนี้ก็สำคัญมหาศาล หายใจเข้า หายใจออกพอสบายๆ ให้ใจกลับมาอยู่กับตัวอีกครั้งในเวลานี้ และเมื่อเราพร้อมกันแล้ว หลวงพี่ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้าอีกครั้ง เช้านี้ท่านพูดกับตัวเองเบาๆนะว่าเราโชคดีเหลือเกินที่เรารอดมาอีกหนึ่งวัน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข อันตัวเรานั้นตายแน่ ตายแน่ อันตัวเรานั้นตายแน่ ตายแน่ วันนี้ช่างเป็นวันที่โชคดี ขอบคุณวันนี้ที่ยังมีชีวิต ขอบคุณวันนี้ที่มีลมหายใจ ให้เราขอบคุณนะ เจริญพรทุกท่าน เจริญพรทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้าอีกครั้ง รายการพูดคุยถามตอบเรื่องธรรมะที่ลึกซึ้งเข้าใจง่ายปรับใช้ได้ทันที สำหรับวันนี้เราอยู่กันในตอนที่ทุกที่ที่ไปนั้นร่มเย็น เป็นพุทธคุณข้อที่ 4 นั้นในบทฝึกของผู้นำเจริญพรทุกท่านนะครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปที่เข้ามาฟังรายการนี้ สวัสดีสมาชิก moderator ทีมงานทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ เช้านี้อากาศดี แล้วก็คำถามค้างมีแค่คำถามเดียวนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่เข้ามาฟังแล้วมีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรือมีเรื่องราวชีวิตที่อยากจะมาร่วมแลกเปลี่ยนกับพูดคุยกัน มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถยกมือขึ้นมาแชร์ หรือว่าพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ เจริญพรทุกท่านนะ โอเคครับ วันนี้เราคุยเรื่องทุกที่ที่ไปนั้นร่มเย็น จริงๆแล้วคำว่าทุกที่ที่ไปร่มเย็นหมายถึงอะไร หมายถึงคำว่าสุขโตฮะ สุขโตคือ ไปโดยดี ไม่ได้หมายถึงไปแค่สุคติ แต่หมายถึงทุกที่ที่ไป ท่านสร้างความมีสุคติ หรือสร้างความร่มเย็นให้เกิดกับทุกๆที่เลย ท่านสร้างความมีสุคติ หรือสร้างความเป็นสุข ให้กับทุกๆที่เลยที่ท่านเดินทางไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดครับ ท่านไปถึงท่านก็สร้างความมีสุคติ ท่านไปถึงท่านก็สร้างความเป็นสุข ท่านไปถึง ท่านก็สร้างให้ทุกที่ กลายเป็นความสุข กลายเป็นเส้นทางที่ยอดเยี่ยม กลายเป็นเส้นทางที่งดงาม เขาเรียกว่า สุขโต คือมีสุคติเป็นที่ไป ผู้ไปดี ไม่ใช่หมายถึงแค่ไปดี แต่เป็นคนนำไปดี นอกจากเป็นคนที่หมั่นสำรวจตัวเอง ถึงพร้อมด้วยกิริยาที่เหมาะสม นอกจากแค่สำรวจตัวเองแล้ว นะ เป็นผู้ที่ รู้ตัวตื่นรู้แล้ว จริงๆแล้วจึงยังเป็นคนที่ ไปที่ไหนก็นำแต่ความร่มเย็น ผู้นำบางคนฝึกตัวสอนตัวเองครับ แต่ไม่ได้นำความร่มเย็นไปหาคนอื่น นึกภาพออกไหม วันนี้เราคุยกันในหัวข้อของผู้นำเนาะ นะครับ จริงๆแล้วไอ้คำว่า ทำไมแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรายังไง เพราะในชีวิตจริงหลวงพี่ว่าเราก็ควรเช็คนะครับ ว่าทุกๆครั้งที่เรามีอิทธิพลต่อลูกต่อหลานต่อคนใกล้ตัวเรา เราเป็นคนนำความร่มเย็นไปให้หรือไม่ เราเป็นคนนำไปดีไปให้หรือไม่ เราเป็นคนใส่ใจและนำสิ่งดีๆไปมอบให้คนอื่นหรือไม่ เราเป็นคนไปดีหรือไม่อะ นำไปดีไหมคนอย่างเราเนี่ย นำไปในทางที่ดีไหม หรือเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ก็ไม่มั่นใจว่าทางที่ดีไหม แล้วทำไมต้องไปสนใจคนอื่นด้วยหลวงพี่ เพราะทุกอย่างที่เราทำมันมีคนเห็น และทุกครั้งที่มีคนเห็น มันก็จะ คือมันไม่ได้ไปแคร์ชาวบ้านนะ แต่มันเป็นการตัดสินใจนำไปดีอะ สิ่งที่เราทำทุกอย่างมีอิทธิพลต่อคนอื่น และถ้ามันเป็นสิ่งไม่ดี มันก็เป็นอิทธิพลที่ไม่ดีให้กับ คนอื่นด้วย เขาเรียกว่าเรากำลังสร้างแรงบันดาลใจด้านบวกให้ชาวโลก หรือเรากำลังเป็นบาดแผลให้กับโลกใบนี้ การเกิดมาของเรากำลังเป็นแรงบันดาลใจด้านบวกให้กับโลกใบนี้ หรือการเกิดมาของเรากลับกลายเป็นว่ารั้งแต่จะสร้างบาดแผลให้โลกใบนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราถามได้ เช็คได้ ตรวจตาได้ และสำคัญที่สุดเลยคือ ถ้าอยากจะปรับให้เรากลายเป็นแรงบันดาลใจด้านบวกก็ปรับได้เหมือนกันครับ คนส่วนใหญ่แล้วอะ ไม่ค่อย จะคิดว่าเราสำคัญต่อโลก นะเราไม่ค่อยคิดว่าเราสำคัญต่อโลก การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับ การละครั้งหนึ่งมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง ชายคนนี้ก็เป็นชาวบ้านทั่วไปครับชาวบ้านทั่วไป เขาเดินไปในหมู่บ้าน ครั้น เห็นคนตรงหน้า เห็นคนตรงหน้าทำของหล่น เขาทำของหล่นหลายอย่างเลย เขาเลือกที่จะเดินเข้าไป แล้วก็แอบจิกของที่หล่นมาเป็นของตัวเอง และทำเนียนๆเดินไป เด็กคนหนึ่งนั่งอยู่แถวนั้นครับ เห็นชายคนนั้นทำแบบนั้นก็เลยลอกเลียนแบบและทำตามบ้าง ชายคนนั้นหันกลับไปมองแล้วก็เห็นว่า ของที่หล่นปุ๊บก็มีเด็กคนหนึ่งคอยเก็บเหมือนกัน เขาก็เกิดความสลดใจว่าทุกพฤติกรรมของเราเนี่ย เราทำเพื่อยังชีพแท้ๆเด็กคนนั้นไม่ได้ขาดแคลนอะไร แต่เขาก็ดูผู้ใหญ่อย่างเรา โดยที่ไม่ทันรู้ตัว ตั้งแต่เป็นต้นมาครับ ชายคนนั้นก็ตัดสินใจว่า ตัวเองตั้งใจแล้วว่าต่อจากนี้ ทุกอย่างที่ทำมันมีคนมองอยู่นะ ถ้าหากมันมีคนมองอยู่ เราจะไม่ทำให้คนที่มองอยู่ ต้องรู้สึก เอาเราไปเป็นเหตุให้กระทำความชั่วได้ ตั้งแต่นั้นมาครับ ทุกครั้งที่มีของหล่นเขาจะมักจะชอบเก็บ แล้วก็สะกิดแล้วก็ยื่นคืน วันนี้เรากลับมามองตัวเราครับ เวลาเราจะกระทำความชั่วเราเคยคิดถึงคนอื่นบ้างไหม มีอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวของคุณแม่ อันนี้ based on true story นะ เป็นเรื่องของคุณแม่ คุณแม่ท่านนี้ เนาะ ด่าว่าคนใช้เป็นประจำ มีคนใช้แล้วก็มีลูกสาว เลี้ยงลูกสาวอย่างดี ไม่เคยพูดไม่ดีกับลูกสาวเลย แต่เวลาคนใช้ทำไม่ถูกใจก็ด่าเหยียดพูดแรงๆใส่คนใช้ มีอยู่วันหนึ่ง โดนเรียกผู้ปกครองครับ คุณครูบอกว่า ลูกใช้ความรุนแรงกับเพื่อน ด่าเหยียดแล้วก็ตำหนิเพื่อน แม่ก็รู้สึก งงว่าฉันไม่เคยสอนลูกให้เป็นคนแบบนั้นเลย ฉันไม่เคยบอกลูกให้เป็นคนแบบนั้นเลย พอพาลูกกลับไปบ้าน รอบนี้ แม่เหนื่อยนะ แม่ก็เลยนอนนั่งพัก ลูกสาวครับ ไม่ยอมถอดรองเท้าเอง ตะโกนเรียกคนใช้ให้มาถอดรองเท้าให้ พอแม่เหนื่อย แม่เลยได้เห็นพฤติกรรมลูกสาวที่ใช้คนใช้ ด่าว่าคนใช้ไม่ต่างกับตัวเอง จึงได้เพิ่งเข้าใจว่า อ๋อ พูดให้ฟังมันดังแค่หู แต่ทุกอย่างที่ทำให้ดูมันเข้าไปอยู่ในใจ ณ วันนั้นเองเขาได้ตระหนักว่าการที่ตัวเขาเอง ดูแลลูกสาวแบบนี้ไม่ได้นำไปดีเลย คนที่ไม่ใช่สุขโตเดินผ่านไปที่ไหนก็ทิ้งรอยเท้าเปื้อนโคลนไว้ที่นั่น เขาอาจประสบความสำเร็จแต่ทิ้งซากปรักแห่งคลังแห่งความสัมพันธ์ความขุ่นเคืองต้นแบบที่ไม่ดีให้คนเบื้องหลัง คนเป็นสุขโต เดินไปไหนไม่เพียงแต่ไม่ทิ้งรอยเปื้อนแต่ยังปลูกดอกไม้ ให้ทุกคนได้ตามหา ให้ทุกคนได้กลับมาตกผลึก ฉะนั้นแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดเลย คนที่เราตั้งใจจะเป็น เราเป็นคนที่นำสุขไปให้คนอื่น หรือนำทุกข์ไปให้คนอื่น เพราะบางทีแค่พูดดี ก็อาจจะกลายเป็นแค่พูดเอาใจ แค่พูดสอนอาจจะไม่มีน้ำหนัก เท่ากับการ ลงมือทำ ฉะนั้นสุขโต คือการที่เราพาไปดี นำไปดี นี่คุณสมบัติพระพุทธเจ้าและคุณสมบัติที่เราเรียน คุณสมบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นคุณสมบัติที่เราสามารถเรียนรู้และกลับมาปรับกับตัวเองได้ พวกเราล่ะ นำไปดีไหมกับชีวิตของเรา นำไปดีไหมกับชีวิตคนอื่น อยู่กับเราแล้วดีจริงหรือเปล่า นะครับ เอาละครับ คุณหมายฟังเราได้อะไรบ้างก่อนที่เราจะมีเรื่องประชาสัมพันธ์กันวันนี้ ใครอยากทำการกุศลช่วยภาคใต้นะ วันนี้มีข่าวดีมาบอก หรือใครที่ทำไปแล้วก็ได้นะครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะฮะ นะ อ่ะ คุณใหม่ก่อนละกันได้อะไรบ้างครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ชอบประโยคสุดท้ายที่หลวงพี่ช่วงท้ายเนาะที่หลวงพี่ recap ให้มากเลยค่ะ มันเข้าใจแล้วก็ เข้าถึงได้ง่ายมากคือพูดให้ฟังมันดังแค่หูแต่ทำให้ดูเข้าไปอยู่ในใจอันนี้ชอบมากเลยค่ะเพราะว่าใหม่อ่ะฟังแล้วนึกถึงว่าจริงๆสมองของเราเนี่ยมันชอบความชัดเจนแล้วก็เวลาที่เราจำอะไรอะไรที่มันเป็นภาพอ่ะมันจะจำได้ง่ายกว่าการจำข้อมูลการจำข้อความการจำตัวอักษรหลายๆครั้งเวลาที่ เราพูดเราสอนใครหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็ตามเวลาที่ได้ยินใครพูดใครสอนเราก็รู้สึกว่ามันดีนะแต่ถ้าเรายังนึกภาพไม่ได้แล้วเราไม่ได้เห็นภาพแบบอย่างนั้นจริงๆอ่ะหลายๆครั้งเราก็จำไม่ได้อ่ะจำได้แค่ว่ามัน จำได้ว่ามันดีนะแต่ยังไงนะทำแบบไหนนะทำอะไรนะมันจำได้ไม่เท่ากับเราเคยเห็นภาพของสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นจริงเวลาที่เราต้องการจะเป็นแบบอย่างให้ใครเนี่ยการทำให้เขาดูการเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นการเป็นแบบอย่างเนี่ยมันเลยจะสร้างภาพจำและทำให้เขาอะมีแนวโน้มจะทำให้เขาว่าเกิดพฤติกรรมที่ทำตามได้มากกว่า
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ใหม่ได้ค่ะก็เหมือนตอนเด็กๆที่เราก็เลยจะมีภาพจำของคุณพ่อคุณแม่ที่เขาทำอะไรบางอย่างแล้วมันก็อิมปรินเข้าไปเนาะคือเป็นภาพประทับเข้าไปที่ความรู้สึกของเราเวลาที่เราเกิด เจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบเดียวกันเราต้องหาวิธีการตอบสนองเนี่ยด้วยไขสันหลังระบบอัตโนมัติของเราเราก็เลยจะตอบสนองตามภาพที่มันประทับอยู่ในใจของเราอะ
ถูก
ก่อน
เราจัดการภาพตามภาพประทับในใจหรือเรียกว่า imprint ที่อยู่ในใจ ภาพในใจคือเรื่องใหญ่ที่เราใช้ทำงาน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลย ฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่จริงเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะจริงๆเรื่องสมองที่ใหม่พูดถึงเมื่อกี้ก็มีงานวิจัยนะคะเผื่อใครสนใจก็ไปลองศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะคะ
อืม อืม นะครับเอาล่ะครับโอ้ฟังมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหลวงพี่ขออนุญาต PR สั้นๆแล้วกันนะครับเป็นกิจกรรมพิเศษนะถ้าใครสนใจก็คือวันที่5ธันวาคมนี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมที่ชื่อว่า My Healing นะฮะเดี๋ยวฝากแอดมินนะช่วยดูหน่อยว่าโปสเตอร์ที่ขึ้นนะขึ้นแล้วนะครับขึ้นในดูใน TikTok ให้ด้วยนะว่าโปสเตอร์ขึ้นหรือยังนะครับโอเค My Healing นะฮะเป็น online session นะครับ สอนเรื่องการใครอ่านไม่ทันกดแคปจอไปนะครับ สอนเรื่องการจัดการใจ วิธีการจัดการใจพื้นฐาน 101 เป็นสอน online session นะครับรับแค่100ท่าน เพียงบริจาคให้กับองค์กรไหนก็ได้200 บาทขึ้นไปและส่งสลิปมาที่ LINE Enlight 2025 บริจาคองค์กรไหนก็ได้นะเราสามารถแคปส่งให้เพื่อนได้หรือเข้าไปใน LINE พระไตรปิฎกยามเช้านะครับนะก็สามารถที่จะส่งให้เพื่อนได้ใครก็ได้ เป็น session ออนไลน์วันที่5ธันวาซึ่งเป็นวันหยุดอยู่แล้วนะขอสั้นๆแค่ตอนบ่ายโมงถึง5โมงเย็นนะฮะบ่ายโมงถึง5โมงเย็นก็สามารถยังกินข้าวเย็นกับพ่อได้ยังกินข้าวเที่ยงกับพ่อได้ถ้าหากเป็นวันพ่อและอยากจะพาพ่อไปเที่ยวไปเลี้ยงนะครับก็เชื้อเชิญทุกท่านเลยนะฮะใคร เป็น Mind Healing สอนเพื่ออะไรครับ เพื่อเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม หรือท่านใดที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจ คือเราเป็นผู้รอด แต่เรารู้สึก โอ้โห เห็นอันนี้แล้วมันหดหู่ อยากฮีลตัวเอง หลวงพี่ก็ขอประชาสัมพันธ์โครงการนี้แล้วกันนะครับ เราสามารถมาเรียนรู้ด้วยกันนะ แคปจอไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงในอีก 5 วินะครับ เนาะ ถ้าใครอยากจะไปเรียนด้วยกัน อยากจะแอดด้วยกันก็ตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวฝากแอดมินเกตพิมพ์ใน TikTok ด้วยนะครับ ว่า เอ๊ะ ต้องทักไปที่ช่องทางไหนนะ พิมพ์ในช่องแชทนะครับ โอเคนะครับ 5 4 นะ 3 2 1 โอเค